สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายการทดลองที่ 7 Array 2 มิติและหลายมิตินะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Array 2 มิติจำนวนเต็มนะคะ ประกอบด้วย 3 แถว แล้วก็ 4 คอลัมน์นะคะ 7.1 ค่ะ การทดลอง Array 2 มิติ จากโปรแกรมตัวอย่างนะคะ ตรงนี้โปรแกรมที่ 1 include ประกาศใช้ binary มาตรฐานนะคะ เช่น printf scanf พวกนี้นะคะ บรรทัดที่ 4 นะคะ จะเป็นการ int ij นะคะ ประกาศตัวแปร แล้วก็ score 3 5 นะคะ นี่หมายถึง 3 แถว แล้วก็ 5 คอลัมน์นะคะ อันนี้คือที่เรากำหนดมาเบื้องที่เรากำหนดเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ 84 71 เนี่ยค่ะ ตรงนี้ 3 แถวแนวตั้ง แล้วก็ 5 แถวแนวนอนนะคะ float sum นี้ก็คือว่าผลรวมที่เป็นทศนิยมนะคะ แล้วก็ for ตรงนี้นะคะ สั่งให้ i เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็ i วนลูป3ครั้ง แล้วก็ตรงนี้ loop ใน loop นี้นะคะ for j เท่ากับ 0 แล้วก็ sum เท่ากับ 0 j วนลูป5ครั้ง สั่งให้ j วนลูป5ครั้ง แล้วก็ reset ค่า sum เป็น 0 นะคะ เวลาจบลูป1ครั้งก็จะ reset ค่า sum เป็น 0 ทุกครั้ง แล้วก็ตรงนี้ sum เท่ากับ sum บวก score ij ก็คือค่าตรงนี้ค่ะรวมกัน ตรงนี้ รวมกันเป็น sum แล้วก็ printf คือการแสดง ตัวนี้ %d จำนวนเต็มเท่ากับ percent dot 2f %.2f หมายถึงว่าให้เป็นคำตอบเป็นทศนิยม ก็กำหนดให้เป็น 2 ตำแหน่ง แล้วก็ค่าตรงนี้คือ i บวก 1 ใน %d นี้นะคะ ก็คือว่าค่า %d ตรงนี้ค่ะ คือค่าของ i วนลูป3ครั้ง i เริ่มจาก 0 ใช่ไหมคะ อันนี้กำหนดให้ i บวก 1 เพราะฉะนั้นค่าเริ่มต้นก็คือจะเป็น 1 ตรงนี้ แล้วก็ sum หาร 5 คือค่ารวมกันเฉลี่ยออกมา ก็คือคำตอบตรงนี้ โอเคค่ะ คำถามเพิ่มเติมจงปรับปรุงโปรแกรมเพื่อให้สามารถรับค่าข้อมูลจำนวนเต็มไปเก็บไว้ใน array score โดยใช้คำสั่ง จากโจทย์นี้นะคะ ให้ใช้ scanf คือการป้อนค่าเองไม่ต้องกำหนดค่าเริ่มต้น จากตรงนี้นะคะเราเขียนได้แบบนี้นะคะ สั่งแสดงอันนี้ แสดงในส่วนของ score %d %d แล้วก็เป็น score %d ตรงนี้คือ score ij นะคะ แล้วก็ scan d ก็คือป้อนค่าของแถวนี้คอลัมน์นี้ค่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็ sum ก็คือความหมายเดิมเลยค่ะ ก็คือการที่บวกกัน 3 แถว 5 คอลัมน์นี้บวกกัน ได้เท่าไหร่ก็คือเอามาเฉลี่ยกันแบบนี้ สั่งให้ i วน 3 ครั้ง นี่ค่ะ ก็จะได้คำตอบเท่านี้ค่ะ เรากำหนดให้ 5 คอลัมน์นี้มีค่าเท่ากันนะคะ ก็จะได้เท่านี้ค่ะ แล้วคอลัมน์นี้มีค่าเท่ากันก็จะได้เท่านี้ แบบนี้ อันนี้จะเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 นะคะ แล้วก็ 5 คอลัมน์ 1 2 3 4 5 โอเคเนาะ ตรงนี้เข้าใจ แล้วก็เขาบอกว่าเพิ่มการคำนวณหาค่าเฉลี่ยรวมของทุกจำนวนใน array และแสดงผลรวมก่อนจบโปรแกรม ในตรงนี้หมายถึงว่า ให้เราคิดแบบเมื่อกี้ คิดแบบอันนี้ แต่ให้เราเพิ่มการเฉลี่ยรวมก็คือว่า ในนี้มันมี 3 กับ 5 นี้ที่เราเขียนตรงนี้นะคะ มันจะมีองค์ประกอบทั้งหมดก็คือ 15 นี่ค่ะ ทั้งหมดทุกตัวก็คือ 15 15 อัน 15 จำนวน เราก็เพิ่มบรรทัดตรงนี้คือ printf สแกนตรงนี้คือ all score score ทั้งหมด หารด้วย 15 ก็จะเฉลี่ยว่าตัวละเท่าไหร่ นี่ค่ะ บรรทัดสุดท้ายขวามือนะคะ ถัดมาเป็น 7.2 นะคะ การเขียนโปรแกรม Matrix โปรแกรมที่ 2 define max 10 หมายถึงว่า กำหนดขนาดสูงสุดของ array เป็น matrix 10คูณ10 ความหมาย แล้วก็อันนี้คือแสดง matrix รับค่า matrix แล้วก็บวก matrix ประกาศตัวแปร m แล้วก็ประกาศตัวแปร n int mat a b แล้วก็ c ตรงนี้จะมี 3 matrix ก็คือมี matrix ชุด A ชุด B แล้วก็ชุด C int ra คือแถว A แถว B คอลัมน์ A คอลัมน์ B printf แสดง matrix A แล้วก็ printf number of อันนี้จะเป็นบอกว่าให้เราใส่ค่าจำนวนเต็มของแถว A แล้วก็คอลัมน์ A แล้วก็รับค่า matrix A แล้วก็ show matrix A ตรงนี้จะเป็นแสดง matrix B แล้วก็เหมือนกันก็คือใส่แถวแล้วก็คอลัมน์ scan f ตรงนี้เป็นการป้อนค่าเข้าไป แล้วก็ input รับค่า แสดง แล้วก็ printf เสร็จแล้วมันจะ printf matrix C เท่ากับ A บวก B ก็หมายถึงว่า matrix C เนี่ยคือผลลัพธ์ของ matrix A บวกกับ B อันนี้ก็คือ add matrix เป็นการบวก แล้วก็แสดง โอเคค่ะ นี่จะคล้ายๆกันคำถามเพิ่มเติม ทดลองรันโปรแกรมให้กำหนดขนาดของเมทริกซ์และข้อมูลดังตัวอย่าง ให้อันนี้บวกกันนะคะ และเมทริกซ์ C มีค่าเท่าไหร่ มีขนาดเท่าไหร่ จากอันนี้บวกกันเมทริกซ์ C มีค่าเท่านี้ค่ะ -1 บวก 1 ได้ 0 2 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 0 ได้ 3 เนี่ยค่ะ เรียงตัวเลย 4 กับ 5 5 กับ 9 -2 กับ 6 ตรงนี้ได้ค่าเท่านี้ เขาถามว่าขนาดของเมทริกซ์ A และ B กำหนดโดยตัวแปรใดบ้าง RACA แถว A คอลัมน์ A แล้วก็แถว B คอลัมน์ B แล้วก็อันนี้เป็น C จากโปรแกรม เราสามารถกำหนดขนาดของเมทริกซ์ได้สูงสุดเท่าไหร่ และจะแก้ได้อย่างไร จากโปรแกรมเรากำหนดค่าสูงสุดจะอยู่บรรทัดที่ 3 ตรงนี้นะคะ define max 10ถ้าเราอยากเปลี่ยนค่าสูงสุดแล้วก็เปลี่ยนจาก 10 เป็นตัวเลขอื่นเนาะเนี่ยค่ะ เป็นตัวเลขอื่นที่ต้องการได้เมื่อกำหนดขนาดของเมทริกซ์นะคะ ต่อมาจะเป็น 7.3 array หลายมิติ ชั้นวางหนังสืออยู่หลังหนึ่งมีชั้นทั้งหมด 2 ชั้น หนังสือได้ชั้นละ 5 เล่ม 2 ชั้น ชั้นละ 5 เล่ม อันนี้ชั้นที่ 1 หนังสือ 5 เล่ม เนี่ยค่ะ โอเค มีราคาจำนวนหน้าน้ำหนัก จงเขียนฟังก์ชันเพื่อค้นหาราคาสูงสุดของหนังสือทั้งหมด จำนวนหน้าน้อยที่สุดของหนังสือทั้งหมด และน้ำหนักเฉลี่ยของหนังสือใน 1 ชั้น ในชั้นหนึ่งอ๋อ เฉลี่ยแต่ละชั้น ไม่ได้เฉลี่ยรวม โอเคค่ะ อันนี้ float max ราคาสูงสุด หน้าน้อย แล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยแต่ละชั้น โอเค ชั้นแบ่งเป็นเลเวล 0 แล้วก็ 1 นะคะ float book แล้วก็ float max อันนี้เป็นราคาของหนังสือ อันนี้จะบอกว่าเป็น 2 ชั้น 5 แถวแล้วก็ 3 คอลัมน์ อันนี้จะเป็นประกาศ int i j k คือ i คือชั้น j คือแถว แล้วก็ k คือคอลัมน์ เนี่ยค่ะ 2 ชั้น 5 แถว แล้วก็ 3 คอลัมน์ 2 ชั้นนะคะ อันนี้คือ 1 ชั้น ข้างบนจะเป็นชั้นที่ 1 นะ ตรง 280 350 ตรงนี้ แล้วก็ตรง 80 75 45 ตรงนี้ก็คือจะเป็นชั้นที่ 2อ๋อขอโทษค่ะ ชั้น 0 ข้างบนจะเป็นชั้น 0 แล้วก็ข้างล่างเป็นชั้น 1 นะคะ โอเค for คือสั่งให้ i 2 ชั้นเนี่ยวนลูป2วนลูป2ครั้ง แล้วก็ j เริ่ม 5 เริ่มที่ 0 แล้วก็วน 5 ครั้ง k เริ่ม 0 แล้วก็ k วน 3 ครั้ง เราแสดง แล้วก็ค่าสูงสุด ราคาสูงสุด หน้าน้อยสุด แล้วก็เฉลี่ย ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมที่เราเขียนต่อจากข้างบนนะคะ โดยส่วนตรงนี้จะเป็นของราคาหนังสือว่า เราจะหาว่าหนังสืออันไหนเนี่ยมีราคาสูงที่สุดนะคะ max เท่ากับ book อันนี้ แล้วก็แสดงค่า max แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่หน้าน้อยนะคะ ตั้งแต่บรรทัด 45 นี้นะคะ ถึง 51 ตรงนี้คือการว่าอันไหนคือน้อย book ij 1 น้อยกว่า min ถ้า max นี้จะต้องมากกว่านะคะ book ij 0 มากกว่า max อันนี้น้อยก็คือจะได้ค่า min ของหนังสือ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะแสดงค่าออกมาว่าค่าไหนเนี่ยมีหน้าน้อยที่สุด แล้วก็ตรง float ตรงนี้คือค่าเฉลี่ยหนังสือกำหนด sum เท่ากับ 0.00 sum 1 0.00 ค่าเริ่มต้น ตรงนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ มีทศนิยม sum 0 ก็คือชั้น 0 ผลรวมของชั้น 0 แล้วก็ sum 1 ผลรวมของชั้น 1 โอเค อันนี้เฉลี่ย 0 เฉลี่ย 1 int j loop 5 ครั้ง โอเคค่ะ ตรงนี้จะเป็นการบวก sum 0 เท่ากับ sum 0 บวก book แล้วก็ 0 j 2 sum 1 เท่ากับ sum 1 บวก book 1 j 2 อันนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าพูดรวมๆมันก็คือว่าตรงนี้ค่ะบวกกัน ชั้น 1 เนี่ยบวกกัน แล้วก็ เอ๊ะขอโทษค่ะ ชั้น 0 เนี่ยบวกกัน ชั้น 1 เนี่ยบวกกัน แบ่งเป็น 2 ก้อน ในตรงนี้เนี่ยค่ะ พอบวกกันปุ๊บก็จะได้ค่านี้ออกมา sum 0 กับ sum 1 แล้วก็เอามาหาร 5 เพื่อหาค่าเฉลี่ย เพราะว่ามีหนังสืออยู่ 5 เล่ม เฉลี่ยแล้วเนี่ยหนักเล่มละเท่าไหร่นะคะ ก็จะแสดงค่าออกมาตรง 2 บรรทัดนี้ ขอโทษค่ะ โอเคนี่ค่ะ ตรงบรรทัดที่ 67 และ 68 นะคะ ก็จะบอกว่าระดับเฉลี่ยของเลเวล0ก็คือชั้นที่ 1 เท่าไหร่ แล้วก็ ชั้นที่ เอ๊ะ เลเวล0เป็นชั้นที่ 0 ค่ะ แล้วก็เลเวล1คือชั้น 1 ค่ะ ว่าเท่าไหร่แต่ละชั้นก็เป็นงานที่เสร็จ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราเขียนได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ขวามือ เป็นราคาสูงสุดคือ 2015 แล้วก็หน้าน้อยสุดคือ 25 แล้วก็เฉลี่ยชั้น 0 คือ 453.64 ชั้น 1 คือ 196.15 นะคะ หลังการทดลองเขียนฟังก์ชันเพื่อแสดงตำแหน่งเลเวลและ book position ของหนังสือที่มีจำนวนหน้ามากที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียน แล้วก็แสดงผลลัพธ์มาว่าจำนวนหน้ามากที่สุดคือ 500 ชั้น 1 เล่ม 1 นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้คือเขียนฟังก์ชันตำแหน่งเลเวลและ position ของหนังสือทุกเล่มที่มีน้ำหนักมากกว่า 500 เนี่ยค่ะ ก็จะแสดงน้ำหนักมากกว่า 500 ชั้น 0 2 ชั้น 0 4 และชั้นที่ 1 เล่ม 1 ก็เป็นอันจบ ในใบงานที่ 7 นะคะ เรื่องนี้จะซับซ้อนมากค่ะ ค่อนข้างอธิบายยากเล็กน้อยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ